สองขวดเท่าไหร่ครับ
เอ็มสปอร์ตครับยี่สิบบาทครับ
เอ็มสปอร์ตสองขวดยี่สิบบาท
เยลเซล
เริ่มเสิร์ฟ เมื่อเราทำด้วยสายตาของเรา
ขารอกบาง โอ้โหวันนี้ฟังเพลงสนุกจังเลยเนาะ
มันยังจะขอหมอลำ
เออ
หมอลำจะหมอลำจังได
เออ
พอได้ฟังเลยว่าได้เข้าใจ
วู้
เข้าใจเข้าใจบอกี้อ่ะ
เจ้า
ช่วยออกคลิปฮอกคานีแท็กซี่แล้วก็คานีแท็กซี่แล้วก็ยังบอกขอ
ไอ้ยา เออ วู้
ทางทางก็อ้ำละอ
เออ
ทำกันด้วย
วู้ โอ้โหมีอารมณ์อีกว่ะ สนอหู โอ้โห
เดหนูมาป้อนให้ได้อยู่
โอ้วันนี้มาอารมณ์ดีครับ ซัดเอ็มสปอร์ตเข้าไปสองขวด โอ้กระดกเข้าไป โอ้โห โอ้นานๆมาทีนะครับอึ๊ก กกรกฤษเสนานุรักษ์นะครับ อ่า